เช้าวันทำงานวันนี้วันสิ้นเดือน เก้าโมงเช้าสามสิบสี่นาทีนะคะ ได้เวลาที่เราจะนำคนที่ฟังอยู่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์หาดใหญ่ รวมถึงคนที่ชมไลฟ์แล้วก็ทักเข้ามาแล้ว คุณพงศักดิ์สวัสดีค่ะ จากสุราษฎร์วันนี้แดดออกเหรอคะ แหม หาดใหญ่ก็เหมือนกันวันนี้แดดเริ่มจะมีแต่ว่ายังไม่จัดจ้านเท่าไหร่นะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาติดตามฟังรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันสิ้นเดือนอังคาร สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปพร้อมๆกันค่ะ
ข่าวพยากรณ์อากาศสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภาวดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้คุณธิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ เราจะเริ่มกันที่ภาพแรกค่ะ แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
แผนที่อากาศผิวพื้นนะครับจะเห็นว่าตัวพายุนะครับได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมอากาศต่ำแล้วนะครับแต่ยังมีตัวร่องมรสุมนะครับพาดผ่านบริเวณของภาคเหนืออยู่นะครับทำให้บริเวณของภาคเหนือยังคงมีฝนตกอยู่นะครับแต่ภาพรวมของบ้านเราเองนะครับหรือภาพรวมของประเทศเนี่ยฝนก็เริ่มลดลงไปแล้วครับ
อือฮึ ในแต่ละภาคเลยใช่ไหมคะ คุณธิติพล
ใช่ครับแต่ภาคเหนือเนี่ยก็จะเยอะกว่าที่อื่นครับ
อืม โอเค วันนี้เสียงเป็นยังไงบ้างคะ คุณพงศักดิ์เสียงคุณธิติพลชัดเจนไหม ยังไงรบกวนส่งแมสเสจมาบอกนะคะ คุณสิทธิเหรอคะ คุณสิทธิ ดิฉันอ่านชื่อคุณถูกไหมหรือเปล่าคะ อ๋อ คุณจร แหม ดิฉันก็งง เปลี่ยนชื่อใหม่เหรอคะ วันนี้นราธิวาสมีฝนไหมครับ ได้ค่ะ มีเสียงเล็กน้อยของสุภาวดีเหรอคะ โอเค งั้นปรับเสียงนิดหน่อยนะคะ โอเค ปรับแล้วเป็นยังไงบ้างคะ คุณธนพรรบกวนแจ้งเข้ามานิดนึงนะคะ คุณจรรอกันครู่หนึ่งค่ะ เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
อ่าภาพดาวเทียมก่อนครับ
โอเค ขอโทษค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเวลาล่าสุดก็ยังคงเห็นเมฆนะครับช่วงเช้านี้นะครับปกคลุมบริเวณของอ่าทางแถวส่วนใหญ่อยู่ทางแถวภาคเหนือนะครับส่วนใหญ่ก็ภาคใต้เองก็ยังปกคลุมทางอันดามันนะครับทางอ่าวไทยแล้วก็ทางตอนล่างๆหน่อยนะครับแถวสามจังหวัดนิดหน่อยครับในช่วงเช้านี้ครับ
ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เราไปต่อกันที่ พยากรณ์อากาศที่เป็นภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
และชุมพรเห็นว่าช่วงเช้านี้ค่อนข้างจะโล่งแล้วนะครับในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะมีกลุ่มฝนเล็กๆเท่านั้นนะครับปกคลุมบริเวณของทางแถวอันดามันบ้างนะครับแถวพังงาและนองนะครับหรือว่าสุราษฎร์ธานีแต่เป็นกลุ่มเล็กๆเท่านั้นนะครับเล็กน้อยครับ
คุณอวยชัย คุณอวยชัยเป็นราชการเหรอคะ คุณอวยชัยบอกว่าเสียงชัดวันนี้เป็นวันสิ้นปีงบประมาณ ราชการเขาจะคุยกันใช่ไหมวันนี้คนที่ทำงานราชการก็จะบอกว่าวันนี้เป็นวันทำงานวันสุดท้ายสำหรับคนที่จะเกษียณก็จะมาเจอพี่ๆน้องๆก็จะมีบรรยากาศล่ำลากันใช่ไหมคะคุณธิติพล
ใช่ ใช่ครับแต่ว่ามันปิดงบเนี่ยจะยุ่งหน่อยครับโดยเฉพาะเรื่องการเงิน
<laughs> โอเค
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องการเงินใช่ไหมเออโอ้ขอคุยได้ไหมคุณธิติพลเรื่องนี้ คนที่ทำเรื่องงบประมาณอยู่ที่บางกอกอะค่ะอยู่ที่บางกอกคือที่กรุงเทพเนี่ยนะคะเขาก็จะกลับบ้านกันประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะ
ครับ
<laughs> เผอิญรู้เพราะว่าคนที่บ้านเขาทำงานที่สำนักงบประมาณนะคะเขาก็จะแบบเออเป็นอย่างนี้ทุกปีนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่วันนี้ก่อนหน้านี้เสาร์อาทิตย์ก็ทำงานมาติดต่อกันหลายวีคแล้วค่ะนะคะคุณทักทายคุณลืมตัวคุณชุมพลหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะมาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศกันนะคะโอเคที่ศูนย์ปีนี้มีข้าราชการมีพี่ๆเกษียณกี่คนคะคุณธิติพล
ครับ ครับ เกษียณ ก็ลาออกไปก่อนหนึ่งคนก่อนเกษียณนะครับก็มีที่อ่าที่ปัตตานีคนหนึ่งครับที่ศูนย์ครับ
อืมปัตตานีคนหนึ่งใช่ไหมคะอ๋อแล้วที่ศูนย์ที่สงขลาล่ะคะมีบ้างไหมคะ
อ่าออกไปก่อนแล้วครับจริงๆก็เกษียณ
ออกไปก่อนหน้านี้ออกไปก่อนเกษียณนะคะ ดีนะคะเขาออกไปก่อนเกษียณเขาก็เหมือนกับ early อะไรนะคะ early ใช่ไหมคะ
รีเลยครับ
early แล้วได้เงินได้ได้เงินเป็นก้อนไหมคะคนที่
เออรี่
early ไป
ก็ตามปกติตามหลบมานานครับไม่ไม่ได้เป็นพิเศษอะไรครับ
อ๋อไม่ได้เป็นพิเศษอะไรเออถามเหมือนกับเหมือนกับจะอยากได้ของเขานะ <laughs> เปล่าค่ะไม่ได้อยากได้ค่ะคุณอวยชัยถามไปงั้นล่ะโอเคไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
นี้เรดาร์สิงพระอ่าสิงพระอ่าขัดข้องอยู่ครับก็เลยต้องใช้ภาพของเรดาร์หาดใหญ่แทนครับ
หาดใหญ่ โอเคได้ค่ะได้ค่ะ
ก็เห็นนะครับกลุ่มฝนนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับปกคลุมบริเวณของจังหวัดนะครับกระบี่นะครับแล้วก็เคลื่อนผ่านไปแถวนครศรีธรรมราชนะครับแล้วมีเล็กน้อยนะครับแถวบริเวณของจังหวัดยะลานะครับในช่วงเช้านี้เคลื่อนตัวไปด้านอ่าทิศตะวันออกนะครับที่จังหวัดนราธิวาสปัตตานีครับ
อือฮึ ถามถามนอกเรื่องนิดนึงว่าภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์หาดใหญ่เนี่ยมาจากสถานีที่สนามบินไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค เห็นไหมเดาอีกแล้วคุณธนพร รับราชการทำงานอยู่อบตคลองน้อยอำเภอชัยบุรีอ๋อ อยู่อบตเหรอคะอ๋อก็เป็นท้องถิ่นใช่ไหมคะคุณ ใช่ไหมคะคุณธิติพล
ใช่ใช่
อบตนี่คือท้องถิ่นโอเคดีค่ะนะคะเก็บเงินไว้เยอะๆนะคะคุณอวยชัยอยู่ท้องถิ่นเรามาต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะได้ตอบคำถามคุณอวยชัยสักนิดนึงค่ะชัยบุรีสุราษฎร์
ใช่ครับ ครับภาพรวมของวันนี้นะครับพยากรณ์อากาศนะครับก็ยังคงมีฝนนะครับในพื้นที่เหมือนเดิมตอนเน้นตอนบนของภาคนะครับเพชรบุรีถึงนครศรีธรรมราชอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนพัทลุงลงไปนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแต่ภาพรวมวันนี้ของฝนก็เริ่มลดลงไปนะครับจะเน้นทางตอนบนของภาคเท่านั้นครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสยังไงก็ฝากพี่น้องยังคงระมัดระวังฝนนะครับโดยเฉพาะทางตอนบนของภาคครับอาจจะมีตกหนักได้บางแห่งอยู่ด้วยครับ
อือฮึตอบคำถามคุณอวยชัยค่ะ ชัยบุรีสุราษฎร์รวมถึงคุณจรนราธิวาสค่ะ
ครับวันนี้ในพื้นที่ของชัยบุรีเองหรือว่าสุราษฎร์ธานีเองมีฝนอยู่บ้างนะครับแต่ลดน้อยลงกว่าสองวันที่ผ่านมานะครับก็ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณสักเที่ยงเที่ยงนะครับหลังเที่ยงไปอาจจะมีเข้ามาบ้างส่วนนราธิวาสเองส่วนใหญ่จะฝนจะมาช่วงเย็นๆนะครับแต่ว่าปริมาณฝนของวันนี้ก็ยังไม่เยอะมากครับ
ค่ะ โอเคนะคะ ได้ยินข้อมูลแบบนี้แล้วคงสบายใจขึ้นนะคะ ก็สังเกตดูปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในโซนที่เป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าจากลง อ่า จากพัทลุงลงมาจนถึงนราธิวาสฝนจะน้อยกว่าตอนบนนิดนึงนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคนะคะ งั้นเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาค่ะ
พื้นที่สงขลานะครับอาจจะมียิ้มหน่อยนะครับวันนี้ก็มีแดดออกแล้วนะครับก็เมื่อวานก็อาจจะครึ้มๆไปทั้งวันก็วันนี้
อือฮึ
อาจจะครึ้มๆบ้างนะครับแต่ฝนก็เริ่มลดน้อยลงไปนะครับส่วนใหญ่ฝนจะมา
ค่ะ
ในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับแต่ว่าเป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นนะครับในแค่บางพื้นที่เท่านั้นครับ
ค่ะ ถามแทนน้องซาเนีย เมื่อกี้น้องซาเนียยังอยู่ไหมคะ ระโนดหัวไซเป็นยังไงบ้างคะ คุณธิติพลคะ
ครับเรื่องหัวไซอาจจะมีฝนเล็กน้อยนะครับวันนี้ก็ลดกว่า สองสาม วันที่ผ่านมาก็จะเป็นฝนช่วงสักเกือบบ่ายสามบ่ายสี่นะครับก็เล็กน้อยเท่านั้นครับ
เล็กน้อยนะคะ น้อง น้องซาเนียนะคะ พี่ถามแทนให้แล้วนะคะ โอเค ฟังอยู่ โอเค นึกว่าหายไปแล้ว โอเค ฟังอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ พี่ถามแทนให้แล้ว ถ้าจะมีอะไรเพิ่มเติมน้องซาเนียแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้วัดได้ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ค่ะ ช่างเอก สวัสดีค่ะ ต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิต่ำสุดของภาคใต้วัดได้ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
อืม เราจะปิดท้ายปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับฝนครับเมื่อวาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับก็มีฝนกระจายเกือบทั่วทั้งภาคนะครับวัดปริมาณฝนสูงสุดได้ที่ สิบแปดจุดสอง มิลลิเมตรนะครับที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ค่ะ เราจะทิ้งท้ายรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันสิ้นเดือนวันปิดปีงบประมาณ แล้วก็วันเกษียณอายุราชการของหลายต่อหลายคนนี่นะคะ มีอะไรอยากจะแสดงความเป็นอะไรนะคะ แสดงความอาลัยบ้างไหมคะ คุณธิติพลค่ะ
อะไรก็น่าจะอ่าแสดงความยินดีมากกว่าไม่ใช่อะไร
<laughs> ทำไมอะคุณไม่อะไรเลยเหรออุ้ยดิฉันเห็น เห็นหลายหน่วยงานหลายสถานที่นะเขาเขาอารมณ์อะไรกันนะ
อะไรก็
อย่างครูอะไรอย่างเงี้ยเวลาเข้าไปกอดลูกส่งลูกศิษย์
ก็ อ่าเป็น เป็นเป็นอะไรที่มีความสุขมากกว่าครับเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นความปลื้มมากกว่าที่ว่ายินดีด้วยที่ว่าอ่าจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยนะครับอ่าเหน็ดเหนื่อยมานานแล้วก็จะได้พักผ่อนสักทีนะครับสำหรับข้าราชการเกษียณนะครับพี่อ่าไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ข้าราชการเกษียณเนี่ยก็ได้ไปทำธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรที่อยากทำตอนที่งานยุ่งๆอยู่ก็ไม่ได้ทำเนี่ยครับก็มีโอกาสได้พักผ่อนได้ไปเที่ยวนะครับ
อืม อืม
ก็ขอให้นะครับข้าราชการเกษียณทุกคนนะครับก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
อืม
ในการใช้ชีวิตนะครับในยามเกษียณครับ
อืม อืมใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนท่านรองพเยาที่เกษียณไปหลายปีแล้ว
ใช่
สวัสดีครับ คุณจรย้ายมาดูใน TikTok ครับ ว้าว ขอบคุณค่ะ ดีมากเลยเห็นไหม ดีขอบคุณค่ะ โอ้โห น่ารักมากคุณจรดีมากดีมากดีงามนะ อย่างน้อยเราก็มีคนเข้ามาติดตามเราเพิ่ม คุณแก้วสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคุณ ชีวิตราชการของคุณธิติพลเนี่ยยังอยู่อีกหลายสิบปีเลยนะคะ คงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอีกใช่ไหมคะ
สักสิบกว่าน่าจะหลายเปลี่ยนแปลงเยอะน่าดูเลยเพราะว่า อ่าอยู่ในยุคที่ สวัสดิการดีตอนนี้สวัสดิการก็เริ่ม มันก็
ทำไมคะ
มันก็เริ่มหายหายไปบ้างครับ
เหรอ
อย่างเช่นล่าสุดอย่างเรื่องของยาบางตัวที่เขาตัดลดไปอะครับในกรมบัญชีกลางครับ
อืม อืมอืมอืมเอาหน้าอย่างน้อยวันนี้คุณธิติพลดีขึ้นมากคือจะบอกว่า สิทธิราชการเนี่ยมันก็แน่นอนมันก็ดีกว่าประชาชนเต็มขั้นเหมือนสุภาวดีอะนะคะแต่ว่าคือการที่เราได้ทำงานอ่าให้กับประชาชนและประชาชนได้ผลประโยชน์อย่างเงี้ยอย่างที่คุณธิติพลนั่งรายงานข่าวพยากรณ์อากาศอยู่ในวันนี้ดิฉันว่าส่วนหนึ่งก็คงจะต้องแบบต้องรักในอาชีพด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีความสุขที่ข้อมูลที่เรานำเสนอไปอย่างน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ ก็อย่างน้อยก็อ่าไปข้อมูลที่เราให้ไปครับเป็นประโยชน์กับประชาชนทุกคนอย่างน้อยก็ได้
อืม
เขาตัดสินใจนะครับในการวางแผนนะครับหรือว่าเวลาเกิดอ่าภัยพิบัติหรือว่าอะไรที่มีผลกระทบต่อประชาชนนะครับแล้วก็ต้องเป็นห่วงประชาชนถึงผลกระทบนะครับที่จะเกิดขึ้น
อืม อืม อืม
ครับ
อืม
ก็อย่างน้อยก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่ว่าได้ช่วยเหลือนะครับก็มีโอกาสน้อยคนนะครับที่จะมายืนอยู่ตรงเนี้ยที่มีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือคนในหลายพื้นที่หลายคนแบบนี้ครับ
ใช่ แล้วเวลาเราเห็นเห็นด้วยใช่ค่ะเห็นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนทุกอาชีพนะคะทุกพื้นที่เป็นอบต
ใช่ครับ
ก็ทำหน้าที่รับใช้ประชาชนอย่างเต็มที่ใช่ไหมคะคุณอวยชัยมิน่าล่ะคุณอวยชัยถึงถามแทนพี่น้องประชาชนที่ชัยบุรีสุราษฎร์พอฟังข้อมูลพยากรณ์อากาศแล้วไปบอกต่อไหมคะคุณอวยชัย <laughs> เออดิฉันก็อยากรู้ต่ออีกนะไปบอกต่อไหมเนี่ยว่าฝนเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดไปกระจายต่อหรือว่าแชร์ไปส่งมอบให้กับคนในพื้นที่ด้วยก็จะยิ่งดีนะคะคุณธิติพล
ใช่ครับถ้าเห็นว่าข้อมูลมีประโยชน์นะครับก็ช่วยแชร์นิดนึงนะครับก็
อือหือ
มันอาจจะมีส่งผลกระทบต่อใครบางคนอย่างเช่นถ้าฝนเยอะฝนหนักเนี่ยก็อาจจะอ่าบ้านเรือนใครที่อยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงนะครับก็จะได้อพยพทันหรือว่าเขาจะมีเวลาตัดสินใจในการทำอะไรถูกครับ
อืมโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะถึงแม้ว่าใครที่กำลังจะเกษียณอายุราชการในวันนี้ปีนี้นะคะยังไงถ้าเกิดมีโอกาสได้ฟังเราอยู่ในเวลานี้เราสองคนก็อวยพรให้ชีวิตหลังเกษียณมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ดีไหมคะคุณธิติพล
ครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับใช่ครับ
อะไร อะไรนะคะแล้วมีอะไรอีกต่อ
ครับยินยินดีด้วยครับมีมีความสุขต่อต่อชีวิตถ้าการเกษียณนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับถ้าคิดใดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าเรื่องของอ่าที่ทำธุรกิจไอ้ต่อหลังจากเกษียณหรือว่าใครอยากจะพักผ่อนไปเที่ยวก็ให้ขอให้มีความสุขต่อการท่องเที่ยวนะครับกับการพักผ่อนในชีวิตยามเกษียณนะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยครับขอบคุณครับ
อ่า โอเคเรียบร้อยครบถ้วนขอบคุณนะคะคุณอวยชัยที่บอกว่านำเสนอพยากรณ์อากาศแล้วก็ไปบอกต่อให้คนอื่นๆได้รับทราบด้วยนะคะดีจังเลยค่ะมีประโยชน์มากเลยนะคะและนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศที่ออกอากาศสด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์หาดใหญ่นะคะรวมถึงทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่ในแต่ละแพลตฟอร์มด้วยหากใครที่ฟังอยู่แล้วก็ชมอยู่มีข้อมูลอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะสามารถที่จะส่ง message ส่งข้อมูลเข้ามาสอบถามได้เลยสำหรับในเช้าวันทำงานวันนี้ที่นี่นะคะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์หาดใหญ่ค่ะ ฟังออนไลน์นะคะ คลิก indy dot on air dot one เช้าวันนี้ขอบคุณคุณธิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการที่เข้ามารายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปปีงบประมาณใหม่ คือตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป หนึ่งตุลาคม
พรุ่งนี้
<laughs> โอเค แล้วเจอกันขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็คนที่ชมไลฟ์อยู่ในช่องแพลตฟอร์มใหม่ในเช้าวันนี้หากมีข้อมูลอะไรอยากเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถจะส่ง message เข้ามาทักทายสุภาวดีได้ แล้วก็รวมถึงนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ส่งข้อมูลเข้ามาได้เลยนะคะ และนี่เป็นการออกอากาศสด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์หาดใหญ่นะคะ ฟังออนไลน์ indy dot on air dot one ค่ะ
สนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์
ยี่สิบแปดปีลูกทุ่งอินดี้
Indie Season, one oh seven point seven five F M, the radio professional.
สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่